นักวิทยาศาสตร์ค้นพบวิธีการทำ CT Scan ให้กับจักรวาลของเราครับ เรื่องเล่าอวกาศ โอ้โห เดี๋ยวนะ เครื่องแล้วถ้าเรา CT Scan จักรวาลแล้วเครื่องทำ CT Scan จะใหญ่ขนาดไหน <laughs> คุณผู้ชมรู้จักนะ CT Scan ก็คือเหมือนเวลาที่เราแบบไปเข้าอุโมงค์นะแล้วก็มันสามารถถ่ายภาพ ระดับความลึกในส่วนต่างๆของร่างกายเราอย่างเช่นสแกนสมองเนี่ยมันสามารถลงไปได้ตั้งแต่แบบขอบสมองทะลุกะโหลกลงไปนิดนึงหรือจะลงไปแกนข้างในสมองเราซับซ้อนมีหลายก้อนซ้อนทับกันอยู่มันก็จะดูเป็นชั้นๆได้นะครับ เทคนิคแบบคล้ายๆแบบนี้เนี่ยนะฮะ นักวิจัยหรือว่านักดาราศาสตร์เนี่ยเขาเอาข้อมูลของเครื่องมือต่างๆแล้วมาเอาข้อมูลของหลายๆอย่างมารวมกันแล้วค้นพบโดยบังเอิญนะครับว่าเฮ้ย ถ้าเราเอาข้อมูลของเครื่องมือชิ้นหนึ่ง นะอย่างทีมงานเนี้ยนะฮะเขาไปเอาข้อมูลชุดที่ 6 ของ กล้องโทรทรรศน์ Atacama Cosmology Telescope นะหรือที่มีชื่อย่อว่า ACT เอามารวมกันกับข้อมูลของเครื่องมือ DESI ย่อมาจาก Dark Energy Spectroscopic Instrument หรือเครื่องมือที่เอาไว้วัด สสารมืดหรือสนามความโน้มถ่วงนั่นเองนะครับ เอาข้อมูล2ชุดนี้มาผสมผสานกัน มันทำให้เราสามารถเจเนเรตชั้นของเวลาที่เกิดขึ้น ในจักรวาลได้ ถ้าเราสามารถมองเห็นจักรวาลเป็นห้วงๆเป็นชั้นๆในแต่ละเวลาที่มันเกิดขึ้นมา เท่ากับว่าเราทำ CT สแกนจักรวาลได้เลยนะ ใช้คำนี้เลยโหเขาบอกขบวนการนี้เปรียบเสมือนการทำสแกน CT สแกนของจักรวาลเราสามารถดูส่วนต่างๆของประวัติศาสตร์จักรวาลและติดตามว่าสสารมันรวมตัวกันอย่างไรในแต่ละยุคนะฮะคุณแมทธิวมาทาวาเชอริลหัวหน้าทีมของมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย กล่าวในแถลงการบอกว่าขบวนการนี้ทำให้เราเห็นโดยตรงครับว่าอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงของสสารเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในช่วงเวลาหลายพันล้านปีสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราสามารถทำ CT สแกนจักรวาลได้ นั่นก็คือ แสงครับ แสงของ Big Bang นั่นเองครับแสงของ Big Bang เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับการฉายแสงหรือว่าเอ็กซเรย์นะฮะเพราะมันเป็นแสงวาบแล้วมันก็วิ่ง แล้วมันก็ทิ้งร่องรอยการขยายตัว ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ 13,800 ล้านปีที่แล้ว กล้อง ACT เนี่ยสามารถถ่ายภาพครอบคลุมพื้นที่ ท้องฟ้าทั้งหมดจากพื้นโลกของเรา ได้ประมาณ 23% บวกกับคลื่นรังสีไมโครเวฟหรือว่า Cosmic Microwave Background ที่เราสามารถจับได้นะครับ เอามารวมกันกับข้อมูล 2 อันนี้ มันทำให้เรา snapshot เหตุการณ์ต่างๆ ในแต่ละช่วงเวลาของจักรวาลได้ครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ว่าจักรวาลเนี่ยหลังจาก Big Bang แล้วเนี่ยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยขยายตัวออกจากกันเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ปรากฏการณ์ของแสงเนี่ยก็บอกในสิ่งที่เราสอดคล้องเดียวกัน ว่า พอมันขยายตัวไปเรื่อยๆ มันก็จะเห็นชั้นของการเจริญเติบโตหรือการขยายตัวของจักรวาลนะครับ ยิ่งความถี่ของ Microwave Background นะครับ ไหลผ่านวัตถุขนาดใหญ่ในแต่ละช่วงเวลานะครับ มันก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเลนส์ความโน้มถ่วงนะฮะ เหล่านี้มันก็จะสอดคล้องกับการขยายตัว ซึ่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเราก็จะเข้าใจมันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วมันยังไปสัมพันธ์กันกับทฤษฎีสัมพันธภาพทั่วไปของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ด้วยนะครับ เป็นการพิสูจน์เลยว่า สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริง มันสะท้อนว่าในยุคแรกๆเนี่ยนะฮะ จักรวาลเนี่ยไปกระจุกตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ซึ่งตรงนี้แหละเป็นคำถาม ที่เราจะสามารถทำ CT Scan ย้อนกลับไปทีละชั้นไปละชั้น ไปจนถึงแสงแรกของจักรวาลนั่นก็คือ Big Bang เปรียบเทียบข้อมูลกันกับ Microwave Background ซึ่งเริ่มต้นหลังจาก Big Bang 380,000 ปี เราจะสามารถหาจุดเริ่มต้นของ Big Bang ได้ว่ามันอยู่ในตำแหน่งไหนของจักรวาล แล้วจุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้น มันถึงไปกระจุกตัวอยู่ตรงนั้น ทีมงานได้อธิบายว่าการรวบรวมแผนที่เลนส์ที่เกิดจากเลนส์ความโน้มถ่วงนะครับ รวมไปถึง Cosmic Microwave Background นะฮะของกล้อง ACT แล้วก็ข้อมูลของเครื่อง Dark Energy มันทำให้เราสามารถเห็นจักรวาลตั้งแต่เป็นทารก เห็นเป็นพัฒนาการจนถึงเป็นผู้ใหญ่ได้เลย ซึ่งทีมงานได้สังเกตเห็นความแตกต่างของการเกาะตัวกันของสสาร นะในจักรวาลในแต่ละยุค ซึ่งอันเนี้ย ผมแปล translate มานะ ผมก็ดูงงๆอยู่ มันชี้ให้เห็นว่าโครงสร้างจักรวาลไม่ได้พัฒนาไปในลักษณะแบบเดียวกันกับแบบจำลองจักรวาลในยุคแรก มันมีความเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะความเปลี่ยนแปลงเนี่ยที่เราสังเกตเห็นได้ชัดเจนมากที่สุด ก็คือช่วง 4,000 ล้านปีก่อนหน้านี้ ซึ่งมันใกล้เคียงกันกับ ระบบสุริยะของเรามากๆนะครับแสดงว่ามีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น ในจักรวาล ในช่วง 4,000 ล้านปีนั้นนะฮะซึ่งระบบสุริยะของเราเกิดขึ้นประมาณ 6,000 กว่าล้านปีมาแล้วตามอายุของดวงอาทิตย์ข้อมูลเหล่านี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับของการทำความเข้าใจในลักษณะของรูปแบบ CT Scan ซึ่งขบวนการวิจัยเหล่านี้เนี่ยจะต้องวิจัยกันอีกต่อไปและเราจะได้คำตอบทีละเปลาะทีละเปลาะของช่วงเวลามากยิ่งขึ้นมันทำให้น่าสนใจตรงที่ว่าจากนี้ไปเวลาผมอ่านข่าวเราอาจจะได้รายงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเราก็จะเข้าใจความเป็นไปของจักรวาลมากขึ้นทีละนิดทีละนิดจากการรวมเครื่องมือ2ชนิดแล้วทำให้กลายเป็นเครื่องสแกนแบบนี้ได้ครับ เรื่องเล่าอวกาศ